ตอนไหนยังไงครับ
เอ่อที่นี่เปิดมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า
อืม
นะคือครูเปิดประมาณ สามสี่เดือนก่อนที่โควิดจะเข้ามานะคะก่อนที่จะโควิดจะเข้ามา
อืม
เปิดมาช่วงแรกเนี่ยก็คือแบบว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวในเขาสกมากเลยก็คือว่าถึงแม้ว่าตัวศาลาเนี่ยจะอยู่ห่างจากตัว center ประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร นักท่องเที่ยวก็เดินมาเองเดินมาที่ศาลาแล้วก็มาฝึกโยคะที่นี่
อืม
เข้ามากันเยอะแล้วคือเปิดแบบว่าคลาสแบบด้วยความที่ว่า location ที่ตัวศาลาอยู่เนี่ยถ้าตอนเช้าอ่ะคือที่เขาสกเราจะมีหมอกมีหมอกตอนเช้าก็คือของครูนี่ครูจะสอนตอนเจ็ดโมงเช้าเราก็คือจะฝึกโยคะท่ามกลางสายหมอกตอนเจ็ดโมงเช้าคือแบบ peaceful แล้วก็จะได้ยินเสียงนกร้องแล้วที่ศาลาโยคะที่ครูอยู่เนี่ยมันก็จะมีเสียงของ กิบบอนก็คือชะนีพัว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 ได้ยินเลยเพราะว่าตัวสถานที่ตรงนี้มันก็ติดกับเขตอุทยานเลยนะคะแล้วพอตอนเย็นเนี่ยด้วยความที่ว่าศาลาโยคะ KhaosokYoga เนี่ยเราอยู่ทิศตะวันตกแล้วมันเราอยู่ที่สูงหันไปทางด้านนู้นเห็นภูเขาสองภูเขาลูกนั้นไหมอ่าพระอาทิตย์ก็จะตกเด่นลงมาก็คือครูก็จะสอน sunset โยคะช่วงห้าโมงเย็นฝึกจากห้าโมงเย็นจนถึงหกโมงครึ่ง คือฝึกไปก็คือบรรยากาศมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วช่วงประมาณหกโมงก็จะได้ยินเสียงอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นเสียง แมลงแล้วก็เสียงสัตว์แล้วก็เสียงนกที่แบบนกกลับมาบ้านตอนเย็นมันก็จะมีพลังงาน special ก็คือตอนเช้าก็อีกแบบหนึ่งตอนเย็นก็จะมีพลังงานของเขาอีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็คือแบบได้รับความนิยมมากเลย
อืม
ในช่วงนั้น
แต่พอโควิดมาก็ กระทบเลย
คือตอนแรกๆเอ่อพอโควิดมา ช่วงแรกช่วง สองสาม เดือนแรกก็คือยังมีนักท่องเที่ยวที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมืองไทยนะแต่ก็คือเริ่มรับรู้ได้เลยว่าน้อยลงน้อยลง คือช่วงแรกตอนที่โควิดเข้าตอน เมษาพฤษภา มิถุนาแล้วพอไปช่วงเดือนกรกฎาคมมันเป็นช่วง ซัมเมอร์ก็ยังมีคือนักเที่ยวตัวจริงอะเริ่มออกไปทยอยออกไปหมดแล้วช่วงสามเดือนแรกแต่ยังมีที่เป็น expat ก็คือ คนที่เป็นฝรั่งที่ทำงานอยู่ในที่เมืองไทยแล้วช่วงนั้นของ ที่ศาลาก็คือจะเจอ ฝรั่งที่เป็น English teacher
อืม
ก็ดีใจนะว่าเขามาเที่ยวกันเราเอออย่างน้อยเราก็ยังมีเพราะว่าตอนนั้นก็คือที่หลงเหลือก็คือ English teacher ที่เขามากันแล้วก็ได้ลูกค้าคนไทยมาบ้างแต่ก็คือยังถือว่าคนไทย โยคะมันยังเป็นอะไรที่แบบเฉพาะกลุ่มจริงๆนะคะเพราะว่าแบบคนถ้าไม่เคยฝึกก็แบบ จะ จะมาฝึกเลยเขาก็คือด้วยความที่ว่า nature ที่ที่เขานั่งเที่ยวเวลามาเขาสกเขาจะมาอยู่กันสั้นๆแค่ หนึ่งคืนถึงสามคืนเท่านั้น แล้วเขาก็จะมี activity อย่างอื่นนี่ก็คือพยายามแบบโปรโมทแล้วก็ให้คนไทยได้รู้จักว่าในส่วนของการฝึกโยคะกลางป่าเป็นยังไงมาสัมผัสกับธรรมชาติที่อยู่กลางป่าฝึกกลางสายหมอกแล้วก็ฝึกไปดูพระอาทิตย์ตกดินไปเป็นยังไงนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นพอช่วงสิ้นปีตอนเดือนธันวาคือ มันก็เหมือนประมาณว่าโควิดปุ๊บมันก็ ลงมานิดนึงแล้วก็ลงมานิดนึงลงมาจนธันวา ธันเอ่อธันวายังพอไปได้ต้นปียังพอยังพอ แต่ช่วงธันวาธันวานี่คือเริ่มที่จะเริ่มสอนออนไลน์แล้วเริ่มที่จะแบบว่าเพราะว่านักเรียนที่ฝึกเอ่อด้วยกันนี่แหละ คือเขาก็ไม่ได้อยู่เขาคือคือคือส่วนตัวก็คือจะมีนักเรียนที่ ที่เป็นคนท้องถิ่นที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็คือส่วนตัวของเขาเองคือเขาก็เดินทางด้วยไงถึงเราก็เอ๊ะเราจะทำยังไงในเมื่อเขาไม่ได้เราก็เลยแบบต้องปรับตัวไงเพราะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยค่ะลงมาเรื่อยแล้วก็เลยเริ่มที่จะสอนออนเอ่อออนไลน์ผ่าน ผ่านซูมก่อนทีแรกนะคะโดยที่แบบประมาณว่าเออถ้าเกิดเธอมาที่ศาลาไม่ได้เธอก็ไม่เจอฉันบนซูมเพราะว่านักเรียนที่ฝึกประจำก็คือไปที่อื่นเขาก็เดินทางแล้วก็เลยพยายามที่จะหานักเรียนใหม่เข้ามาแต่ด้วย ก็ไปสอนฟรีเอาเปิดซูมสอนบ้างก็มีนักเรียนเข้ามาบ้างแต่ก็คือยัง ยังไม่ยังไม่มากพอแล้วก็เลยแบบพัฒนาเรื่องการสอนไปเพราะว่าพอเริ่มที่จะสอนออนไลน์ก็คืออุปกรณ์มันก็ต้องพร้อมอ่ะไมค์ก็ต้องมาไฟก็ต้องมา <laughs> ทุกอย่างก็คือต้องแบบจะเรียกว่าอะไรไปงอกเอ่อไปงอกงานขึ้นมา <laughs> คือไปพัฒนาองค์ความรู้ของตัวเองขึ้นมาก็ไม่เคยคิดไงว่าเฮ้ยพอก็จริงคือครูโยคะส่วนใหญ่หลายคนคือเขาก็กลัวนะในการที่จะสอนออนไลน์เพราะว่าที่โรซี่สอนเนี่ยมันเป็นที่เขาเรียกว่า hybrid hybrid คืออะไรก็คือหมายความว่ามีนักเรียนที่มาฝึกจริงๆบนศาลาพร้อมกันกับที่ครูสอนที่นักเรียนอยู่ที่ออนไลน์ไปพร้อมกัน ซึ่งมันจะยากแล้วก็ท้าทายแล้วส่วนตัวของโรซี่เนี่ยคือถ้านักเรียนเป็นคนไทยอยู่สอนออนไลน์อยู่แล้วมีนักเรียนที่เป็นฝรั่งอยู่ที่ศาลา สอนออนไลน์ด้วยแล้วก็สอนสองภาษาด้วย
อืม
ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ในการที่แบบ switch the brain พูดภาษาไปแล้วก็เดินคลาสไปพูดไทยไปท่อนหนึ่งแล้วก็มาอังกฤษแล้วก็มาดูนักเรียนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ไปดูในออนไลน์ มันก็เลยแบบพอพอพอวันนั้นปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอเอาก็จริงมันก็ดีนะมันทำให้เราแบบฝึกทักษะตัวเองขึ้นมาไงทักษะใหม่ที่แบบขอบคุณโควิดอ่ะเออเออคิดแบบ
อืม
positive ไปเลยเฮ้ยลองคิดดูสิโควิดมันมาเรียนรู้มันมาทำให้ฉันเนี่ยเก่งขึ้นเอ้ยฉันก็ไม่เคยรู้นะมานั่งต่ออุปกรณ์ทำยังไงโน่นนี่นั่นยังไง
อืม อืม
นะก็เลยปรับตัวมาสอนออนไลน์แล้วก็ก็เริ่มที่จะดีขึ้นแต่ก็คือเราก็ต้องมาทำในส่วนของ marketing เพราะว่านักเรียนหลายคนก็ยังไม่รู้จักที่นี่ส่วนใหญ่พอมาเห็นว่าเฮ้ยเห็นในวิดีโอเห็นในอะไรแบบอู้เขาก็จะตกใจแล้วก็แบบ Amazing มากว่าเฮ้ยมีมีมีอย่างนี้ด้วยเขาก็อยากมาแต่พอ มาโควิดรอบเดือนเมษานะคะ มันก็คือแบบยาวเลย <laughs> ตอนนั้นคือแบบคือนักเรียนไม่ต้องถามถึงที่จะมามันก็มันก็ไม่มีคือแบบออนไลน์อย่างเดียวเลย
อืม อืม
แล้วด้วยความที่แบบว่าเราก็ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรไปสร้างตัวตนให้คนที่รู้จักเราครูโรซี่ก็คือจะทำตัวไลฟ์สดตอนเช้านะคะก็คือมีไลฟ์สดสอนฟรีเลยเอาแค่ครึ่งชั่วโมงเพื่อให้คนได้รู้จักเราแล้วก็รู้จักเขาสกให้เขาเห็นว่าที่นี่นะเราสวยยังไงเรามีหมอกตอนเช้าแล้วก็ส่วนตัวคือปรับตัวเองด้วยการมาเป็นเขาเรียกว่า
อืม
content creator เลยนะคือปัจจุบันในเพจ
อืม
KhaosokYoga ครูโรซี่ก็คือจะปล่อยคอนเทนต์ไปทั้งเรื่องการท่องเที่ยวที่เขาสกคือให้เขาเห็นด้วยว่าตอนนี้เขาสกเป็นยังไงบ้างที่ไหนเปิดบ้างร้านอาหารตรงไหนเป็นเป็นอย่างไรบ้างสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของโรงแรมไปหมด <laughs> ไปที่ไหนเขายังเปิดอยู่ก็ไปเออเนี่ยไปเช็คอินแล้วก็ไปไลฟ์ให้เขาดูเลยว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้ค่าห้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อันนั้นเรื่องท่องเที่ยวกันหนึ่งแล้วก็เรื่องสอนโยคะตอนเช้าก็คือยังมีอันนั้นคือสอนฟรีแล้วก็จะมาทำตัว อันนี้คือ ที่เบดเอ่อที่เบดโบคือ
มันยังไงอ่ะ
ตัวสาวฮีลิ่ง
อืม